สวัสดีค่ะ มุก มุกดาค่ะ วันนี้ในเช้าชัด วิเคราะห์ประเด็นร้อน เราจะพาไปทำความรู้จักกับทหารพราน หรือที่หลายคนเรียกพวกเขาว่า นักรบชุดดำ เบื้องหลังของชายแดนที่ปลอดภัย มีพวกเขายืนหยัดอยู่เสมอ ทหารพรานคือใคร ทำไมถึงถูกขนานนามว่า ผู้ปิดทองหลังพระ และในวันที่หลายคนไม่รู้จักพวกเขา พวกเขายังคงยืนอยู่แนวหน้า สิ่งชีวิตเพื่อชาติ ศาสตร์ และกษัตริย์ วันนี้เราจะพาคุณไปฟังเรื่องราวของนักรบที่อาจไม่ได้อยู่หน้ากล้อง แต่ยืนหยัดอยู่แนวหน้า
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องราวของกองกำลังหนึ่งที่ชายแดนไทยนะครับ หลายคนอาจจะคุ้นชื่อนักรบชุดดำหรือว่าเอ่อทหารพรานนะครับ จากข้อมูลที่เราไปเจอมาในบทความทำความรู้จักทหารพราน นักรบชุดดำวีรบุรุษด่านหน้าผู้รักษาชายแดนไทย คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันว่าที่มาเป็นยังไงบทบาทสำคัญแค่ไหนแล้วทำไมทำไมถึงมักถูกเรียกว่าผู้ปิดทองหลังพระนะครับ ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากเลย โอเค เรามาค่อยๆ ดูไปทีละประเด็นกันครับ เห็นว่าจุดเริ่มต้นเป็นทางการนี่คือ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ แต่เหมือนว่าแนวคิดเบื้องหลังนี่มีมาก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันที่ สิบแปด กรกฎาคมนั่นคือตั้งเป็นทางการ แต่ว่าแนวคิดริเริ่มจริงๆเนี่ยมาจากท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะคะ ตอนนั้นท่านเป็นผอสปกทบ หรือผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่ชื่อว่าโครงการ ห้าหนึ่งสาม ค่ะ อันนี้ถือเป็นจุดสำคัญเลยนะคะ
โครงการ ห้าหนึ่งสาม มันเอ่อมันสำคัญยังไงเหรอครับ เป็นจุดเปลี่ยนแบบไหน
คืออย่างนี้นะคะ ตอนนั้นสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเอ่อค่อนข้างตึงเครียดนะคะ มีภัยคอมมิวนิสต์ ทีนี้การจะใช้ทหารประจำการจากส่วนกลางไปเนี่ย มันก็มีข้อจำกัดหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งเรื่องแบบว่าไม่คุ้นเคยพื้นที่ แล้วก็การเคลื่อนย้ายกำลังพลและแบบนี้ โครงการ ห้าหนึ่งสาม ก็เลยเสนอแนวคิดใหม่ขึ้นมา เป็นแนวคิดนักรบประชาชน
นักรบประชาชน
ใช่ค่ะ คือดึงอาสาสมัครจากคนในท้องถิ่นจริงๆอะนะคะ เอามาฝึก เอามาติดอาวุธ ให้เขาช่วยปกป้องพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งมันแก้ปัญหาได้ค่อนข้างตรงจุดนะคะ ทั้งเรื่องความชำนาญภูมิประเทศ แล้วก็เรื่องความผูกพันกับพื้นที่ด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับ เป็นการใช้คนที่รู้พื้นที่ดีที่สุด มาช่วยดูแลพื้นที่ตัวเองนี่เอง เป็นไอเดียที่ดีมากเลยครับ และจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ หน่วยมันพัฒนาต่อไปยังไงครับ
ก็มีการปรับโครงสร้างมาเรื่อยๆ ค่ะ เริ่มจากเป็นโครงการปฏิบัติการพิเศษก่อน แล้วต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ย ก็โอนไปสังกัดกองทัพภาคที่ สอง ส่วนหน้า แล้วก็ตั้งเป็นชุดควบคุมอาสาสมัครทหารพรานที่ ยี่สิบห หกศูนย์สอง พอปีถัดมา สองห้าสองสี่ ก็ยกฐานะขึ้นเป็นกรมอาสาสมัครทหารพรานที่ ยี่สิบหกศูนย์สอง ค่ะ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ สถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายลง ก็เลยยกเลิกสถานะหน่วยเฉพาะกิจไป แล้วก็จัดตั้งเป็นหน่วยถาวรขึ้นมาแทน คือกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม ซึ่งก็ยังปฏิบัติหน้าที่มาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
อืม จากแนวคิดนักรบประชาชน พัฒนามาเป็นหน่วยรบจริง ๆ จัง ๆ แบบนี้ แสดงว่าพวกเขาก็ต้องมีบทบาทในสมรภูมิสำคัญสำคัญไม่น้อยเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ มีผลงานสำคัญสำคัญในหลายสมรภูมิเลย ที่พิสูจน์ให้เห็นถึงความกล้าหาญความสามารถของทหารพรานนะคะ อย่างที่เอ่อสมรภูมิช่องพระพลายที่จังหวัดศรีสะเกษตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ มีการปะทะหนักกับกองกำลังเวียดนาม ทหารพรานก็ร่วมกับหน่วยอื่นๆนะคะ ช่วยกันผลักดันข้าศึกออกไปได้สำเร็จ
ครับ
แล้วก็อีกที่หนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยคือสมรภูมิช่องบกค่ะ ที่อุบลราชธานีช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ
อ๋อ ช่องบกนี่เคยได้ยินชื่อครับ
ใช่ค่ะ พื้นที่ตรงนั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมากเลยนะคะ เป็นสามเหลี่ยมชายแดนไทย ลาว กัมพูชา มีการสู้รบกันดุเดือดมากในปฏิบัติการที่ชื่อว่ายุทธการดีนาย ซึ่งอันเนี้ยเป็นปฏิบัติการใหญ่ของกองทัพไทยเลยนะคะ เพื่อจะยึดพื้นที่คืน ทหารพรานเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากค่ะ ในการเข้าตี แล้วก็ยึดเนิน ห้าร้อย กลับคืนมาได้ ทั้งๆที่การต่อต้านนี่หนักหน่วงมากนะคะ การใช้ทหารพรานที่คุ้นเคยกับภูมิประเทศป่าเขาซับซ้อนแบบนั้น ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้ภารกิจครั้งนั้นสำเร็จได้
โอ้โห ฟังดูแล้วเป็นภารกิจที่ทั้งเสี่ยง ทั้งต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวจริง ๆ นะครับ อืม แล้วช่วงหลัง ๆ อย่างกรณีเขาพระวิหารล่ะครับ มีบทบาทด้วยไหม
มีค่ะ มีค่ะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มีความตึงเครียดล่องเขตแดนกับทางกัมพูชานะคะ กรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม ก็เป็นกำลังสำคัญเลยค่ะ ในการตรึงพื้นที่เผชิญหน้า แล้วก็รักษาอธิปไตยในบริเวณนั้นไว้ คือสมรภูมิเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่า ทหารพรานไม่ใช่แค่กำลังเสริม แต่เป็นส่วนสำคัญจริง ๆ ในการปกป้องประเทศค่ะ
ครับ พอเห็นภาพความสำคัญในอดีตแล้ว และปัจจุบันล่ะครับ โครงสร้างภารกิจของทหารพรานตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ปัจจุบันนะคะ กองทัพบกก็มีหน่วยทหารพรานกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยค่ะ ถ้าดูภาพรวมนะคะ ก็จะมีอยู่ ยี่สิบสอง กรมทหารพราน ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบหก กองร้อย แล้วก็มีหน่วยทหารพรานหญิงด้วยนะคะ สิบสอง หมวด
มีทหารพรานหญิงด้วย
ใช่ค่ะ อย่างเช่นในส่วนของกองทัพภาคที่ สี่ ที่ดูแลภาคใต้เนี่ย ก็มีกำลังทหารพรานถึง เก้า กรม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กองร้อย แล้วก็ หก หมวดหญิงค่ะ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการใช้งานในพื้นที่นั้นๆนะคะ
อย่างกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม ที่เราคุยกันเมื่อกี้ ก็คือยังเป็นหน่วยเฉพาะกิจอยู่ใช่ไหมครับ ยังทำหน้าที่แข่งขันในพื้นที่ชายแดน ภายใต้การนำของพลเอกสุรกิจกาลเนตร แล้วก็ยึดมั่นอุดมการณ์ชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และประชาชน แล้วอะไรคืออะไรคือสิ่งที่ทำให้ทหารพรานดูโดดเด่น หรือว่าแตกต่างจากหน่วยทหารปกติทั่วไปครับ อะไรคือจุดแข็งหรือหัวใจสำคัญของพวกเขา
จุดเด่นหลักๆ เลยนะคะ ที่ทำให้ทหารพรานเหมาะกับภารกิจตามแนวชายแดนมากๆ ก็คือ อย่างแรกเลยความคล่องตัวสูงค่ะ คือสามารถเคลื่อนที่ปฏิบัติการในพื้นที่ทุรกันดารป่าเขาได้ดีกว่าหน่วยปกติ อย่างที่สองคือใช้งบประมาณน้อยกว่าค่ะ ในการดูแลกำลังพลถ้าเทียบกับทหารประจำการนะคะ และที่สำคัญมากๆอีกอย่างก็คือความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับชุมชน
อ๋อครับครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่เองก็จะเข้าใจข่าวสารสถานการณ์ แล้วก็ทำงานร่วมกับประชาชนได้ดีกว่าค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือคุณสมบัติพวกนี้ทั้งคล่องตัวประหยัดใกล้ชิดชาวบ้าน มันดูตอบโจทย์ภารกิจที่ซับซ้อนแล้วก็อาจจะละเอียดอ่อนตามชายแดนได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วแล้วสิ่งนี้มันไปเชื่อมโยงกับสมญานามผู้ปิดทองหลังพระได้ยังไงครับ
มันก็เชื่อมโยงกันตรงนี้นะคะ เพราะว่าความคล่องตัว การทำงานแบบเงียบๆ ในพื้นที่ห่างไกล การใช้ทรัพยากรจำกัด แต่ว่าได้ผลเนี่ย มันทำให้ภารกิจของพวกเขาส่วนใหญ่ อาจจะไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ไม่ได้อยู่หน้าสื่อเท่าไหร่ แต่มันเป็นงานปิดทองหลังพระที่สำคัญมากๆ ต่อความมั่นคงโดยรวมของประเทศนะคะ พวกเขาคือคนที่ทำงานหนักอยู่เบื้องหลังจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ สมญานามต่างๆ ที่เราได้ยินทั้งนักรบชุดดำ หรือบางทีก็มีสุภาพบุรุษชุดดำ หรืออย่างทหารพรานหญิงก็มีดอกไม้เหล็ก พวกนี้ก็คงสะท้อนความภาคภูมิใจในบทบาทตรงนี้สินะครับ สรุปแล้วนะครับ จากข้อมูลที่เราได้คุยกันวันนี้ ก็ทำให้เราเห็นภาพของทหารพรานชัดเจนขึ้นเยอะเลย ตั้งแต่จุดกำเนิดจากแนวคิดนักรบประชาชน ที่เน้นคนท้องถิ่นจริง ๆ แล้วก็มาพิสูจน์ตัวเองในสมรภูมิสำคัญสำคัญ การปรับเปลี่ยนโครงสร้างมาถึงปัจจุบัน และก็ลักษณะเด่นที่ทำให้พวกเขายังเป็นกองกำลังที่ขาดไม่ได้เลยในพื้นที่ชายแดน แม้ว่าคนส่วนใหญ่เอ่ออาจจะไม่ค่อยได้รับรู้ถึงความเสียสละของพวกเขามากเท่าไหร่นัก
ท้ายให้เราลองกลับไปคิดกันดูว่า การที่สังคมอาจจะมองข้าม หรือว่าให้ความสำคัญกับกองกำลังอย่างทหารพราน น้อยกว่าหน่วยรบหลักอื่นๆ ทั้งๆที่พวกเขาก็ทำงานสำคัญ แล้วก็เสี่ยงภัยไม่แพ้กันเลยเนี่ย มันบอกอะไรเกี่ยวกับมุมมองของเราที่มีต่อเรื่องความมั่นคง หรือว่าการจดจำผู้เสียสละในรูปแบบต่างๆ บ้างไหมคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าขบคิดต่อนะคะ
และนั่นคือเรื่องราวของทหารพราน นักรบผู้กล้าที่ยืนอยู่แนวหน้า แต่กลับไม่ถูกกล่าวถึงในแถวหน้า จากพร่องพระไพรถึงเขาพระวิหาร ทหารพรานไม่เคยถอยห่างจากภารกิจ หากคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเช้าชัดวิเคราะห์ประเด็นร้อน เพราะโลกนี้มีอีกหลายมุมที่เรายังไม่รู้จัก แล้วจะพาคุณไปเปิดมุมใหม่ในทุกตอนค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ